นี่อัดมาปุ๊บ ถีบชิ้นงานอัตโนมัติฮะ เหล็กใหญ่แค่ไหนก็อัดได้อลูมิเนียมพลาสติกเครื่องเดียวอยู่ฮะคนที่ทำธุรกิจรีไซเคิลจริงๆมีเราเป็นรายเดียวเลยในประเทศไทยที่ทำเครื่องจักรเองคือผมกล้าพูดอย่างนี้เลย เครื่องจักรเราขายเฉพาะแฟรนไชส์นะนี่คือโน้ตฮาวเราไม่เปิดให้คนนอกคนนอกจะมาซื้อไม่ต้องติดต่อเข้ามานะฮะเราไม่ได้ขายนะฮะเราขายเฉพาะแฟรนไชส์เท่านั้นสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรามาพบกับพี่จิระวัฒนาค้าแหวนนะครับหรือพี่บุญผู้จัดการสาขาคูบางหลวงนะครับเราจะมาสัมภาษณ์เขาว่าทำไมถึงมาทำขยะครับ
ก็ มันเป็นอาชีพที่เคยมองมานานนะนะคะ แล้วก็ปกติยังไม่ได้ทำอะไรเป็นแม่บ้าน แล้วขยะอยู่ที่บ้านอ่ะเยอะมาก แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้มันก็มีเป็นแบบรณรงค์ลดโลกร้อน ก็เลยจะช่วย จะช่วยแบบช่วยเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ย ก็เหม็นนะคะแต่ว่าทำยังไงได้อะคะมันก็มันมีทั้งขยะเปียกขยะแห้งทีนี้ ในส่วนเนี้ยขยะเปียกมันก็เป็นหน้าที่ของเทศบาลแต่ว่าขยะแห้งเนี่ยถ้าเราจะช่วยเขาแล้วก็ช่วยช่วยในส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอามาเพิ่มมูลค่าด้วยอะไรด้วย
อ๋อคือเราเน้นเฉพาะขยะที่รีไซเคิลได้ก็จะไม่มีก่ลิ่นไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไห่ม
ใช ใช ค่ะ
ทำไมพี่มาเป็นสมาชิกแฟรนไชส์ปราบขยะรีไซเคิลนะ
มีความรู้สึกว่าสมัยนี้เวลาจะทำอะไรเราต้องการตัวช่วย backup อะไรหลายอย่างแล้วต้องการแบบพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยในเรื่องมันจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็แบบบางทีเราทำคนเดียวไม่ได้อะค่ะ เราก็ต้องมีคนที่มา support เรานิดนึงอะไรเงี้ย
อืมเหมือนคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองให้ธุรกิจแข็งเติบโตขึ้นไป
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วทำไมทำมาทำขยะ
อืมก็จริงๆแล้วเห็นน้องหมนนี่แหละที่ว่าเป็น
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรคะคนต้นต้นแบบเนาะว่าใช้วิทยาการการจัดการหรืออะไรก็คือให้มันดูแบบว่าไม่น่ารังเกียจสำหรับอาชีพค้าของเก่าอ่ะ
อืมเพราะผมเข้ามาในร้านนี่ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะ
อ่า ค่ะ
นี่มีใช้แรงงานเด็กด้วยเหรอ
อ๋ออ่าลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเอาที่ทำออกกำลังกายช่วยแม่วันดีวันดี
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือหลักๆแล้วน้องเป็นคนดูแลค่ะ
อ๋อฮะอ๋อน้องนี่ดูแลที่ร้านอยู่ใช่ไหมนี่ธุรกิจขยะรุ่นใหม่นะฮะนี่เด็กๆดูแลร้านแทนเจ้าของตัวจริงได้เลยเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่ช่วยคัดช่วยอะไรคัดเป็นใช่ไหมนี่เขาเรียกขวดอะไรน้องอ่ะ อ่ะโอ้โหแล้วซื้อมาน้ำเต็มอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่นะนี่เก็บมาเก็บของเราเองใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินเดินมาดูกันดีกว่าว่าพี่ทำอะไรไว้บ้างนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ อ๋ออันนี้ใช้ตุ่มนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น
ขวดคุณ
อ่าขวดขุ่น
ค่ะก็สกปรกนิดนึงราคาก็อีกประเภทหนึ่ง
อืม อ๋อนี่สกรีนแดงก็ราคาถูกลงนิดนึงนะฮะ
ค่ะราคาก็เช็คเอา
อืม
กับของปราบขยะอยู่แล้วว่าคือมีบริการให้แฟรนไชส์ทั้งหลายอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อราคากลางเรามีอัปเดตทุกวันอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมนี่คือสะอาดสะอาดใสกิฟเลยนะ
ใช่ใช่ ค่ะก็แยกค่ะก็แยก
มันเป็นเพชเพช เพช
ความแตกต่างเวลาที่เราพูดถึงในเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการขยะเพื่อไปรีไซเคิลหรือจะเอาไปแปรรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยของปราบขยะเนี่ยถ้าเราดูก็คือในเรื่องของคำว่ากระบวนการ ถ้าเราพูดถึงว่าการได้มาซึ่งขยะเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เรามองรอบตัวเนี่ยเราเห็นหมดเลยอะไรที่คนอื่นทิ้งละไม่ใช้ละ แต่สิ่งที่นำมาแล้วจะเข้ากระบวนการอะไร มันถึงจะได้ผลลัพธ์ของงานที่มันเหมาะสมโดยเฉพาะว่าเมื่อเราจะเติบโตทำยังไงถึงจะสามารถให้กระบวนการในการทำงานที่มีอยู่ในส่วนของการได้มาซึ่งขยะแล้วมาแปรสภาพมาคัดแยกให้มันเกิดมูลค่าเนี่ยความสำคัญเนี่ยของปราบขยะเนี่ยอยู่ที่กระบวนการเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเราศึกษาดีๆในส่วนของคำว่าปราบขยะนั้นน่ะกระบวนการค่อนข้างที่จะชัดเจน มีระบบ สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้การขยายตัวด้วยคำว่าระบบนั้นเนี่ยมันทำการขยายตัวได้ง่ายด้วยการที่เราสามารถควบคุม ผลลัพธ์ของงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เติบโตในธุรกิจลักษณะแบบนี้นั้นคือในเรื่องของกระบวนการ ไม่ใช่เพียงแค่ให้นโยบายเพียงอย่างเดียวแต่หลักการที่มีอยู่เมื่อเกิดการกระจายตัวโดยเฉพาะเป็นเรื่องของการขายแฟรนไชส์ออกไปการควบคุมกระบวนการเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการชัดเจนความโดดเด่นของธุรกิจนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อยอดได้อย่างรวดเร็ว
คือแฟรนไชส์ที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นโดยมากเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาทำเขาก็มีที่ไปเช่าที่หรือที่ของเขาเองเขาก็เปิดร้านได้เลย การส่งของของเขาเนี่ยก็คือเราจะมีการ training ให้ในเรื่องของการแปรรูปก็จะเป็นโน้ตฮาวเฉพาะของบริษัท แต่การส่งเนี่ยเราไม่ได้จำกัดว่าจำเป็นต้องส่งเรา แต่เราประกันราคาซื้อคืนว่าถ้าส่งเราณวันนี้ได้ราคานี้เขาจะเห็นจากระบบ Recycling Wisdom ราคาเราเหมือนตลาดหุ้นเลยขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์จะเห็นหมด แต่เขาจะส่งใครก็ได้บางทีเขาอยู่เชียงใหม่เขามีของแค่สามโลเขามาส่งเราไม่คุ้มเขาส่งที่ไหนก็ได้ แต่อย่างน้อยเขาเอาราคาตรงนี้ไปเขาขายไม่ผิดราคา ซื้อขายไม่ผิดราคา นั่นคือหัวใจของการรีไซเคิลแต่ถ้าเป็นสินค้าพวกแปรรูปเนี่ยโดยมากเขามาส่งเราหมด อุบลก็มาส่งเรา เชียงใหม่ก็มาส่งเรา หรือลพบุรีก็มาส่งเรา คือพวกนี้จะมาส่งเราหมดเพราะราคาเราสูง โดยพื้นฐานเราสูงกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ได้เข้าไปอบรมดูในดูในดูในสื่อนะฮะเขาบอกว่าขี้เกียจแต่อยากรวยจะทำยังไงก็เลยเอ้ยสนใจก็เลยลองไปดู แล้วคราวนี้คือแนวทางของผู้บริหารเนี่ยเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็เลยก็เลยชอบคราวนี้และอย่างหนึ่งคือระบบต่างๆเนี่ยเขาเสร็จได้ในอันเดียวโปรแกรมเดียวสามารถส่งภาษีได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบเออเราแบบไม่มีความรู้เรื่องด้านนี้ไง
อ๋อโอเค อืม
ก็ช่วยได้อย่างหนึ่ง
อืม
คือโปรแกรม GoServe เนี่ยดี
ระบบ GoServe มันช่วยในการบริหารจัดการยังไงเราบ้างฮะ
ก็อย่างแรกเลยคือเวลาชั่งตาชั่งเนี่ยเราก็อยู่ข้างในห้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวลูกน้องโกง เหล็กกิโลเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันก็ขึ้นหน้าจอเราหมด
อืม
ทั้งเราจะอยู่บ้านก็ดูได้อยู่นี่ก็ดูได้มันช่วยเราได้ครับตรงนี้
ผมคิดว่าโอกาสในส่วนของธุรกิจตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อศึกษาจากกระบวนการเนี่ยมีโอกาสที่เติบโตในอนาคตเนี่ยค่อนข้างมาก ดูได้จากอะไร ดูได้จากวันนี้ที่ปริมาณในส่วนของการรับซื้อขยะเข้ามา ปริมาณการส่งออกไป หมายความว่านำเข้านำออกต่างๆที่มีอยู่นั้นมีการใช้ระบบเข้ามาทำการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้ง ซึ่งทำให้กระบวนการหรือช่องว่างของการที่จะเกิดการทุจริตของพนักงานระดับปฏิบัติการนั้นเนี่ยมันถูกลดน้อยลง แล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่เขาเข้าใจว่ากระบวนการเริ่มต้นแต่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และช่องว่างที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคำว่าระบบนั้นจะเข้าไปควบคุมมันได้ยังไง สิ่งที่เห็นอยู่นั่นก็หมายความว่าผู้ประกอบการนั้นสามารถทำการควบคุมบริหารจัดการได้จากระบบที่ออนไลน์ที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเติบโต การควบคุมก็ยังอยู่ภายใต้ผู้ประกอบการ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าเติบโตเติบโตได้ครับ สามารถควบคุมได้ไหม ควบคุมได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่บ่งบอกว่าเมื่อเกิดการเติบโตแล้วเราทำการควบคุมค่อนข้างยาก เพราะในบางครั้งผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการที่เราเปิดสาขาใหม่ หนึ่งกับสองจะทำให้มันเหมือนกัน มันอยู่ที่อะไร ตัวแปรมันมี ตัวแปรในเรื่องของคนของพนักงานนี่คือเรื่องหลัก แต่ถ้าทุกๆคนมีกระบวนการ มีระบบการตรวจสอบที่ชัดเจน สิ่งที่เห็นอยู่คือทุกคนจะอยู่ในระบบ และสามารถที่จะทำการบริหารการจัดการได้ง่ายขึ้น ในขณะที่มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว
ผมเกลียดงาน พูดกี่ทีผมก็เกลียดงาน แต่ผมต้องทำแต่ยังไงผมต้อง retire ได้อายุสามสิบห้าการ retire ของผมคือเราจะทำงานผ่านระบบ เราจะควบคุมทุกอย่างที่เป็น manual เข้าสู่ออนไลน์ เราควบคุมเข้าสู่ อี อาร์ พี นั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งใจจะไปในอนาคต ส่วนระยะต่อไปผมอยากเห็นปราบขยะเป็นปราบขยะรีไซเคิลมหาชน มันจะดูหล่อมากเลยฮะ อันนี้แค่ความรู้สึกอยากหล่อเฉยไม่มีอะไรมากกว่านั้น มันดูดี